สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาดูกันสำหรับคอนเทนต์คนรักเก่านะคะ คนรักเก่าของคุณจะกลับมาไหมอืม เขาจะกลับมาไหม <coughs> คนที่ดูคลิปนี้ได้คือคนที่อยู่ในความรักความสัมพันธ์ที่เป็นคนเก่าๆนะจ๊ะ เพิ่งเลิกไปเมื่อวาน เพิ่งเลิกไปเมื่อกี้นี่อะไรแบบนั้นนะจ๊ะ โอเคไหม มากันที่ทำเป็นธาตุธาตุนะคะ ทำเป็นธาตุนะ มากันที่ธาตุแรกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ คนรักเก่าคุณจะกลับมาไหม ไหนดูความสัมพันธ์ที่ผ่านมาก่อนค่ะ ขอดูความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของคุณสองคนก่อน ว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเป็นยังไง นะจ๊ะ ไฟเมษสิงห์ธนู โอ้ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเป็น The Devil นะ สามดาบ อืม ไปดูเขากัน ไปดูเขากัน คุณเอาใจไปผูกไว้กับใครบางคนหรือเปล่าจ๊ะ แต่คนคนนั้นก็อาจจะยังไม่ได้ซื่อสัตย์ต่อคุณเนาะ เป็นความรู้สึกที่มัน ยังต้อง เป็นอะไรที่ยังต้องรบกวนจิตใจคุณ อ่ะ มา ความรักที่ผ่านมาเหรอ อารมณ์ของคุณก็ค่อนข้างมีความสุขนะกับความรัก คุณอาจจะเป็นคนทุ่มเท ทุ่มกาย ทุ่มใจทำอะไรทุกๆอย่าง เพื่อความสัมพันธ์นี้มาโดยตลอดก็ได้ หรือว่าบางคนอาจจะเป็นการผูกจิต ผูกใจ ผูกความรู้สึก ยังไม่เคยลืมเลือน รักนี้ขวางใจ ขวางความรู้สึก ขวางความทรงจำ รักที่เป็นทุกข์อ่ะ คุณมองถึงรักที่มันเป็นทุกข์อ่ะ หรือว่าคุณ อาจจะเข้าไปอยู่ในรักที่เป็นรักซ้อนก็ได้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ตัวคุณเองอ่ะ ก็มีความมั่นใจ มั่นใจในตัวคุณเองมาก เป็นคนเด็ดขาด เป็นคนตรงไปตรงมา อาจจะอยู่ในอาการของคนที่ มันเป็นความรักที่ความรักเนี่ยมันได้หลุดลอยไปแล้ว มันเคยมีความสุขร่วมกัน แต่มันได้หลุดลอยไปแล้ว แต่ความรักอะมันยังคงอยู่ เลิกลา แต่ก็ยังไม่ได้เลิกรักนะไฟจ๋า มันว้าวุ่นอะ <laughs> ช่วงนี้อารมณ์มันว้าวุ่นอะ เกิดความรู้สึกว้าวุ่น เกิดความรู้สึกต้องตัด มันแยกไม่ออกระหว่างความรักความต้องการความรุ่มหลงความปรารถนามันแยกไม่ออกเลยว่าทำไมเราถึง ผูกใจกับใครสักคนที่มัน ที่มันไม่อาจลืมเลือนหรือว่าอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันยังมีความเจ็บปวดอยู่ มันยังคงมีความเจ็บปวดเหมือนเราลุ่มหลงอะไรสักอย่างอ่ะ อ่า จิตใจมันไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัว จิตใจมันไม่มั่นคงนักอ่ะ บางครั้งมันเหมือนพันธนาการ มันเหมือนมีพันธนาการบางอย่างที่ทำให้คุณหักใจไม่ได้ หักใจไม่ลง แม้ มันเหมือนแม้แต่พยายามจะหักใจอ่ะ เออ แต่มันรักเขามากอ่ะ จานหนูรักเขา อะไรอย่างเงี้ย แต่คุณก็มีจุดยืนเป็นของตัวเองนะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างมั่นอกมั่นใจ มันหน้ามันตา เป็นคนที่ค่อนข้างจะควบคุมด้วย ควบคุมกับอะไร คุณอาจจะเป็นลักษณะของคนที่เป็นผู้นำ คนที่เป็นผู้นำ ใน ในการที่คุณคิด การที่คุณจะรัก การที่คุณจะทำอะไรก็ตาม คุณจะมีเหตุผลเป็นของตัวคุณเอง เหตุผลเยอะ ตรรกะเยอะ ความคิดเยอะ แข็งมาก บางทีเราก็อยากจะโอนอ่อนผ่อนตามนะ แต่ด้วยเหตุผลของคุณเองอ่ะ คุณก็ไม่สามารถจะโอนอ่อนผ่อนตามในความสัมพันธ์แบบนี้ได้ บางทีก็ทำไมเรารู้สึกถึงพันธนาการที่มัน เอ่อ ไม่ขาด ตัดไม่ขาด อืม บางทีก็มีความลับอยู่คนเดียว เงียบๆ เปิดเผยกับใครก็ไม่ได้ บางทีก็รู้สึกถึงความสัมพันธ์ที่ผ่านมา มันเกิดความสัมพันธ์ที่ครึ่งครึ่งกลางๆ ครึ่งครึ่งกลางๆ บั่นทอนจิตใจ บั่นทอนความสุข อืม มันไม่มีความสุขสักเท่าไหร่ในใจลึกๆของคุณอะในท่าทีของคุณภายนอกอาจจะดูไม่ได้เป็นอะไรเลยด้วยซ้ำ แต่ว่าข้างในเนี่ย ใครจะรู้ว่ามันร้าวลึก มันเจ็บ มันหงุดหงิด มันเครียด ด้วยความรักที่มันอัดแน่นอยู่ตรงนั้น ความรู้สึกของคุณมันเต็ม เต็มที่เต็มร้อยอ่ะ อืม และเขาล่ะ เขาเหนื่อยกับความรักครั้งนี้ค่ะ ถ้าถามว่าเขาเหนื่อยไหม ไพ่ของสิบไม้เท้าเนี่ย เขาอาจจะมีภาระมากในเรื่องของภาระหนี้สินครอบครัว ปัญหาที่แบกรับ ภาระตรงนี้มันวางลงไม่ได้ ภาระบางสิ่งบางอย่างที่ไม่อาจจะหลีกเลี่ยงหรือวางลงไปได้ มันดูเหนื่อยมาก อืม มันอาจจะติดภาระ ติดเงื่อนไข ติดสัญญา ติดอะไรก็ตามที่ไม่สามารถที่จะวางความรู้สึกลงได้ แต่เขาก็อาจจะไม่ค่อยจริงใจกับคุณสักเท่าไหร่นะ มีไพ่ของเจ็ดดาบมาอยู่ตรงนี้เนี่ย คุณเป็นคนตรงนะ ซื่อตรงต่อความคิดของตัวเอง ซื่อตรงต่อความรู้สึก ตรง ซื่อตรงต่อ ต่อความเป็นจริง อืม ชอบบอกชอบ ไม่ชอบบอกไม่ชอบ เป็นคนซื่อตรงต่อความรู้สึกแหละ แต่เขาอาจจะมีเจ็ดดาบอยู่ตรงนี้ค่ะ อืม เขาอาจจะมีอะไรที่แอบเคลือบแคลง อาจจะมีอะไรซ่อนเร้นปิดบัง เปิดเผยไม่ได้ อาจจะพูดอย่างทำอย่างหนึ่งต่อหน้าอย่างรับหลังอย่าง ถามว่าเขามี passion ในความสัมพันธ์นี้ไหมมีสิทำไมจะไม่มี passion มาเต็มเลย แต่ว่าต้องทำใจค่ะ แต่ต้องทำใจยอมรับ กับความสัมพันธ์แบบนี้จริงๆเขาอาจจะอยากพูดอยากปรับความเข้าใจ กับคุณนะ แต่การพูดถึงการปรับความเข้าใจอ่ะ มันก็รู้ถึงผลของการที่จะพูดอยู่แล้วแหละ นะคะ เขามุ่งมั่นต่ออะไร คุณมุ่งมั่นคุณมุ่งมั่นที่จะยืนหยัดอยู่ในความจริงและเขามุ่งมั่นอยู่กับอะไร มุ่งมั่นอยู่กับงาน มีใครบางคนในที่นี้ค่อนข้างเอาแต่ใจค่ะ ความสัมพันธ์ที่ อีกฝ่ายหนึ่งเอาแต่ใจมากๆเลย ขอดูซิทำไมเลิกกันล่ะทำไมเลิกกัน ทำไมเลิกกัน เพราะอะไรถึงเลิกกัน เพราะรักนี้มัน เพราะความรักครั้งนี้มันเกิดความไม่แน่ใจ เกิดความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจหรือรักครั้งนี้อาจจะไม่มีอนาคตในความสัมพันธ์ก็ได้มองไม่เห็นทิศทางในความสัมพันธ์เลยค่ะอาจจะเป็นรักลับๆอาจจะเป็นรักที่บอกใครไม่ได้ ความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นแค่ภาพลวงตาเท่านั้น อืม มันมองถึง ความรักที่มีแต่ความเคลือบแคลงสงสัยไม่แน่ใจและอาจจะมองในความเป็นจริงว่าเรา อารมณ์ของความรักครั้งนี้สุดท้ายแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้คอมมิกกลับไม่ได้ไปไม่ถึงกับความสัมพันธ์ค่ะ เขาก็รักตัวเองเป็นคุณก็รักตัวเองเป็นต่างคนต่างรู้สึก ถอยที่จะถอยออกมาแล้วมองที่จะคุย คุยบางคนถอยออกมาแล้วมองบางคนคุยกันแล้วด้วย บางคนคุยกันแล้วถึงความสัมพันธ์ บางคนก็อาจจะไม่ได้คุยกัน แต่บางคนอาจจะคุยกันอืม มันมีความเคลือบแคลงสงสัยมันไม่มีความสุขสักเท่าไหร่ในความสัมพันธ์นี้ค่ะ เหมือนรักลับๆรู้กันอยู่สองคนคุยกันอยู่สองคน มันอาจจะหมายถึง ความห่างเหินความห่างไกล หรือ ความตึงเครียดความกังวล ที่มันบั่นทอนพวกคุณสองคนอยู่ก็ได้ หรืออาจจะเป็น เราสัญญิงสัญญาอะไรกันไว้ มันอาจจะคำสัญญานั้นเขาอาจจะลืมไปแล้วหรือคุณลืมไปแล้ว หรือการถูกทรยศหักหลังในความสัมพันธ์นี้ก็ได้ ถึงเกิดการเลิกกัน กลับมาเพื่อถอยมารักตัวเองค่ะ กลับมาเพื่อถอยมาอยู่ใน safe zone ของตัวเองที่ปลอดภัย คุณอาจจะดีลกับ <coughs> น้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ เมษ The Devil ราศีมังกรค่ะธนูเมอ่าเมน อืม อ่ะ ไปดูซิ ถ้าเกิดคุณทะเลาะกัน ถ้าเกิดคุณเลิกกัน ถ้าเกิดคุณไม่พอใจกัน ถ้าเกิดคุณหายกันไป เขาจะกลับมาไหม ไปดูเขาคนนั้นของคุณกัน ใครคนหนึ่งที่ซ่อนอยู่ในใจที่เลิกกันไป เขาจะกลับมาไหมคะ เขาจะกลับมาไหม ไฟเมษสิงห์ธนู เขาจะกลับมาไหมคะ สิบดาบ <laughs> มองถึงความสัมพันธ์บางทีจุดสิ้นสุดในความสัมพันธ์มันน่าจะมาถึงแล้วล่ะ เขาจะกลับมาไหมคะ กลับมาไหม ทะเลาะกันบางคนทะเลาะกันใหญ่โต The Hangman Two of Wands การรอคอย Knight of Swords ถามว่าเขาจะกลับมาไหม Queen of Wands ในความสัมพันธ์เนี้ย มันเหมือนต่างฝ่ายต่างเฝ้ารอไหม คุณรอเขา เขารอคุณ ต่างคนต่างรอ รออะไร รอเวลาให้มันเยียวยาตัวมันเอง รอให้ รอให้อีกฝ่ายมาง้อ รอคำอธิบาย รอคำตอบ รออะไร รอคำตอบที่ชัดเจน อืม การรอคอย อาจจะมองถึงถามว่าเขาจะกลับมาไหม เขารออยู่ เขารอให้คุณไปง้อก็ได้ เพราะว่าตอนที่จบกันก็น่าจะจบไม่สวยสักเท่าไหร่ หรือยังกลับมาไม่ได้ เพราะอาจจะมองถึงความสัมพันธ์ที่คุณสองคนอาจจะตกลงกันเรียบร้อยแล้วก็ได้ว่าอีกฝ่ายจะไป มันมีการบอกเลิกไหม หรือมีการพูดอะไร ถ้ามันทำอะไรไม่ได้ในในคำสัญญานั้นก็ให้ไปอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ก็ยังรออยู่นะ รอด้วยความเจ็บปวด รอด้วยความรอคอย รอก็รู้ทุกอย่างแหละว่าจะไม่กลับ รอแล้วก็รู้เหตุผล มันก็เครียดนะ ต่างฝ่ายต่างมีความตึงเครียดซึ่งกันและกัน จะกลับมาไหมเหรอ Knight of Pentacles จะกลับมาไหม คิดถึงกันมากนะ ความรักนี้มีความผูกพัน เริ่ม เริ่มด้วยความผูกพัน บางคนเคยคอมมิตกันนานหลายปี เขาจะกลับมาไหม <sighs> มีใครบางคนทำอะไรตรงนี้ไปแล้วก็เสียใจ พูดออกไป ตัดสินใจออกไปแล้วก็มานั่งเสียใจ ไม่น่าพูดเลย ไม่น่าตัดสินใจเลย ไม่น่าพูดอย่างนั้นออกไปเลย ไม่น่าตัดรอนเลย ไม่น่าบอกเลิกเลย ไม่น่าบอกเงื่อนไขเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เสียใจในคำพูดของตัวเองไม่ใช่น้อย ในการที่บอกไล่บอกเลิก หรือว่าการตัดรอนกันนั้น เขาจะกลับมาไหมเหรอ มองไม่เห็นการกลับมาเลยนะเนี่ย ไพ่บอกรอก่อนค่ะ รอก่อน ความรักมันยังอยู่ตรงนี้ค่ะ ใช่ มันเหมือนก็พยายามกันอย่างยิ่งยวดที่จะเดินออกไปจากความสัมพันธ์ได้ ถึงแม้จะพยายามมากแค่ไหนความสัมพันธ์นี้มันก็ยังอยู่ ยังดูมีความผูกพัน ยังดูมีความคิดถึง ยังดูไม่ได้อยากตัดรอนตามคำพูดที่ ที่แอบที่อ้างออกไปหรอก อืม มันเหมือนมันเหมือนสถานการณ์หนึ่งที่ต้องตัดใจอะไรอ่ะเขาเรียกว่ายังรักอ่ะ ยังรักกันอยู่ มีความรู้สึกมีใจที่ตรงกัน แต่ว่าต้องเลิกอ่ะ เคยมีไหมอาการเหล่านี้ รักนี้เรารักกันแต่ยังไงเราก็ต้องเลิกกัน กลับไหมเหรอมองไม่เห็นการกลับเลยรอก่อนค่ะ อืม รอก่อน อาจารย์มองว่าในความรักความสัมพันธ์เนี่ย ต่างคนต่างรอ ตัวเขาเองเขาก็อาจจะรอให้คุณไปง้อก็ได้ หรือ หรือ หรือคุณเองก็รอให้เขามาง้อก็ได้ แต่ในความสัมพันธ์เนี้ยนะ มันมีใครบางคนที่ไม่จริงใจจริงๆนะ มีถึงความรู้สึกที่ว่าเขาพูดอะไรกับเรา เขาพูดแล้วก็ทำไม่ได้ หรือในความสัมพันธ์ที่บางทีมันเป็นความสัมพันธ์ที่อีกฝ่ายหนึ่งเป็นความผูกพัน แต่อีกฝ่ายหนึ่งรักเราไม่เท่ากันแล้วกัน เรียกว่ารักเราไม่เท่ากันค่ะ อีกฝ่ายหนึ่งรักมาก แต่มันมีเหตุผลไงที่อีกฝ่ายนึงกระทำไม่ได้ มันมีเหตุผลของการสานสัมพันธ์นี้ไม่ได้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นจะกลับมาไหมรอก่อนค่ะ คุณยังต้องเฝ้ารอไปแบบนั้น ต้องขังตัวเองอยู่ในเงื่อนไข บางทีเขาอาจจะกลับมาไม่ได้ เพราะเงื่อนไขของคุณ ภาระสัญญา คำสัญญาที่ให้แล้วทำไม่ได้ หรือบางสิ่งที่เรียกร้องไปแล้วให้ไม่ได้ มันมีกฎเกณฑ์ มันมีสัญญาอยู่ตรงนี้น่ะ มันมีคำพูดหรือมันมีเงื่อนไข ไม่ว่าคุณจะร้องขอในเงื่อนไขอะไรก็ตาม มันมีเงื่อนไขในความสัมพันธ์นี้ ถ้าปลดเงื่อนไขนั้นได้ก็อาจจะมีเกณฑ์ของการกลับมานะ เออ ถ้าปลดเงื่อนไขนั้นได้ แต่ถ้าเงื่อนไขนั้นไม่ได้ถูกปลดไป เขาจะกลับมาไหม The Empress เขาจะกลับมาไหมอาจารย์มองว่ากลับมาค่ะ ณ วันหนึ่งไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะเนี่ย ห้าเดือน สี่เดือน ห้าเดือน หกเดือน บางคนติดเงื่อนไขของเงินทอง เพราะเงิน อ่า เพราะเงิน ติดเงื่อนไขของใครบางคนในที่นี้มีเจ้าของ มัน มันเรื่องของระยะทางด้วย ความไม่ ไม่เข้าอกเข้าใจกันด้วย หลายๆอย่าง มีโอกาสกลับมาคุยกันค่ะ อาจจะมาเคลียร์มาคุยแต่การเคลียร์การคุยนั้น มันเคลียร์กี่ครั้งคุยกี่ครั้ง ภาระนั่นแหละเขาเรียกว่าเงื่อนไขในความสัมพันธ์ ถ้าคุณปลด เงื่อนไขในความสัมพันธ์ได้ คุณจะเป็นคนตั้งเอง หรือเขาจะเป็นคนตั้งเองก็ตาม ถ้าปลดเงื่อนไขนั้นได้ก็ยังกลับมาคุยกันได้ แต่ถ้าปลดเงื่อนไขนั้นไม่ได้ก็คงต่างคนต่างแยกย้ายค่ะ จากที่มองในไพ่นะ มันมีความเห็นที่ไม่ค่อยตรงกันสักเท่าไหร่เลย มันสิ่งที่มันมองเห็นคือความผูกพันกับความรักกับกรรมเอออ่ะ บอกเลยนะว่ารักนี้มีกรรมอ่ะ อืม มันมองถึงความสัมพันธ์ที่มันมีกรรม มันรักกัน แต่มันใครบางคนในที่นี้มีเจ้าของ มีตัวจริง มีตัวจริง และอีกฝ่ายหนึ่งที่ ที่อยู่ในความสัมพันธ์เนี่ย มันยอมไม่ได้ มันยอมไม่ได้ ประมาณอย่างนี้ แต่รักไหมรัก แคร์ไหมแคร์ The Lover โอเค จบเลย รักที่มีเงื่อนไข รักที่เป็น third ค่ะ เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นี้จะกลับหรือไม่กลับอยู่ที่ตัวคุณเองเลยว่าเงื่อนไขนั้นน่ะ มันมาจากเงื่อนไขตัวคุณ คุณที่คุณเป็นคนที่คุณเป็นคนวางเงื่อนไขหรือเขาเป็นคนวาง หรือเงื่อนไขที่มีอยู่คุณรับได้ไหม ถ้ารับได้มันไปต่อได้ ไปต่อได้แบบเจ็บๆ แต่ถ้ารับไม่ได้มันคงต้องแยกย้าย กันไปโดยถาวร โอเคไหมจ๊ะ อ่ะ จะกลับมาไหม ก็ตามเงื่อนไขนั้นเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัว แอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ